สวัสดีค่ะ วิดีโอชุดนี้เป็นการรีวิวการใช้งานโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูป Formula Smartbiz สามหกหก วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของการรับชำระหนี้ค่าบริการนะคะ และมีการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ ซึ่งรีวิวโดยดิฉันเองนางสาว Pinyapach Joy ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อยู่ที่ระบบการขายค่ะ การรับชำระหนี้นะคะ ก็จะมีการรับชำระหนี้เป็นงานบริการนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานบริการ รับชำระหนี้จากเอกสารที่มีใบวางบิลเรียบร้อย เราจะไปกดเพิ่มนะคะ เอกสารอ้างอิงตรงนี้นะคะ ก็เลือกใบวางบิลนะคะ ติ๊กถูกและกดยืนยันค่ะ ระบบก็จะดึงข้อมูลนะคะ เอกสารที่เราทำไว้นะคะ เป็นใบวางบิลของลูกค้านะคะ ที่ใช้งานบริการวันที่ในเอกสารตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสอง นะคะ เดือน เก้า นะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องแก้ไขเดือนที่ใช้ภาษีคือเดือน เก้า นะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แวต แยกนอกค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ งานบริการนะคะ ก็จะมีหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการรายการซ่อมเครื่องกรองน้ำค่ะ ซ่อมไปสองครั้งนะคะ ระบบประมวลผลออกมานะคะ มีภาษีมูลค่าเพิ่ม สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีการหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมราคาทั้งหมดนะคะ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้จะเป็นการโอนเงินนะคะ เราจะติ๊กโอนนะคะ ติ๊กเงินสดออกค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกสมุดบัญชีนะคะ ที่ใช้โอนให้เป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ รับโอนเงินค่ะ เมื่อเลือกหมายเลขบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดบันทึกค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เอกสารทำออกมาแล้ว ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ มา เราจะส่งเอกสารให้ลูกค้ากันนะคะ กดพิมพ์นะคะ เป็นใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน อันนี้ขอเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก่อนที่เราจะปริ้นนะคะ หรือหากว่าลูกค้าสะดวกก็จะรับเอกสารทางอีเมลได้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการออกเอกสารนะคะ รับชำระหนี้ค่าบริการให้ลูกหนี้นะคะ